ยู เอ็ม เก้า นะครับ วี ยู เอ็ม เก้า ที่แถมนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ เอ็ม เก้า อ่าคู่มือ เอ็ม เก้า นะครับว่าเป็นยังไงยังไง ก็นี่ครับ แล้วก็แบตตัวนี้สามารถเสียบชาร์จ power bank ได้นะครับ ตัวนี้เสียบชาร์จ power bank ได้ แล้วชาร์จก็มีแท่นชาร์จให้นะครับ แท่นชาร์จให้ใช้ได้สองระบบชาร์จไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ กับชาร์จ power bank หรือว่าอะแดปเตอร์ไฟเป็น Type C นะครับ โทน เอ็ม เก้า นะครับ ตรงนี้หมุนได้นี่ นะครับ ก็ลักษณะฟังก์ชันเมนู ลักษณะตัวนี้ ไอ พี หกห้า นะครับ ตัวนี้ใส่สาย Data ได้ ครับ ตัวนี้กด Walk ปุ๊บ นี่ นะครับ กด นี่ สองนี่ สามารถกดได้สองช่อง อ่า กดสองช่อง กดช่องไหน เนี่ย นี่ นี่ นี่นะครับ นี่ ฟังวิทยุ อันนี้ฟัง นี่นะครับ เรียกว่าดูสภาพอากาศ นี่ ก็เมนูก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ อืม กดออกปุ๊บ V เนี่ย นี่ นี่นะครับ นี่ อ่า พอใช้ไหน กดปุ่มไหนปุ๊บ อ่า นะครับ ปุ่มนี้ อ่า เห็นไหม นี่นะครับ สอง นี่นะครับ ลักษณะก็เป็นลักษณะประมาณนี้ เสา นี่ เครื่องใหญ่อึดแรงนะครับ นี่ นี่นะครับ ครั้ง กดศูนย์ค้างไว้ นี่นะครับ
เขาแก๊งนู้น ให้เราเฟสเข้าไปบ่อยเข้ามาหาเราไอ้ แอล ไอ ซี อ่ะ
ถูกถูกถูกนั่นแหละ แล้วก็มามึงเอกเลี้ยวเข้ามาจอดหน้าบ้านเลย จอดในซอยอ่ะจอดแป๊บเดียวเดี๋ยวต้องไปออกซอยถัดไปได้
นู้นเลย ไอ้บริษัทนี้เขาเรียกบริษัทอะไรนะขวามือนี่อลังการที่ขนเงินเนี่ย
แซมโก้แซมโก้ โอ้เนี่ยมันอลังการนี่โห บริษัทในเครือทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ย ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ถือหุ้นใหญ่อยู่มั้งรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะคล้ายๆกับแล้วก็มีไทยพาณิชย์มีอะไรเงี้ยถือหุ้นด้วย นั่นแหละ ใหญ่โตเด็กก็ใช้ที่ของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ได้เช่าที่อ่ะเออ ขนาดโดนปล้นไปไม่รู้กี่สิบรอบแล้วนะ จริงดิ โดนปล้น